สวัสดีฮะ อ๋อโทษนะครับ โอเคก็สวัสดีนะฮะวันนี้เราจะมาเข้ารายการนะครับกับ หกซีรีส์ในใจของพวกเราชาวสิงห์หน
สิงห์หนัง
ัง นะฮะก็เช่นเคยนะครับผมไม้นะฮะ
หนิงค่ะ
ก๊อฟครับ
ครับก็อันนี้นะฮะเราจะเป็นเอ่อพิเศษนิดนึงนะฮะก็คือว่าเราได้ทำงานคุยกันนะฮะแล้วก็เราก็แบบว่าแบบมีไอเดียประมาณว่าเฮ้ยเนี่ยซีรีส์ไหนที่แบบชอบกันเนาะ
อืม
อ้าว
แล้วก็แบบเอาแบบไม่ต้องคิดมากอ่ะคือแบบขึ้นมาในหัวเลยภายในนาทีเดียวอะไรอย่างงี้นะฮะ
อืม
อืม
ก็เอ่อซีรีส์พวกนี้เราก็ได้ดูกันหมดแล้วเนาะอ่านะฮะก็อันเนี้ยผมว่าผมผมก่อนนะก็คือ Breaking Bad เนี่ยทุกคนอาจจะแบบ อาจจะไม่รู้จักหรือรู้จักนะฮะแต่ผมว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ อยู่ในใจผมเสมอเพราะว่ามันเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับคนดีคนหนึ่งอะคนดีที่แบบ แม่งดีอะ
อืม
ดีแบบดีเหี้ย ดีแบบจนไม่รู้จะดียังไงแล้วดีแบบไม่เอาเปรียบด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ไม่เอาเปรียบใคร มีครอบครัวภรรยารักมีลูกมีอะไรพวกนี้คือดีอะ
อ่า
อยู่ๆคนคนเนี้ยกลับกลายมาเป็นแบบ breaking bad ได้ไง breaking bad คำแปลก็คือแบบดีแตกอ่ะคือแบบคุณ
อืมอืม อืม
อืม
break bad อ่ะ
อืม
เออซึ่ง เรื่องเนี่ยมันเป็นการเล่าแบบคือสุดยอดอ่ะมันอาจจะดู ผมแนะนำให้เพื่อนหลายคนนะโดยเฉพาะคุณเอใช่ไหมคุณเอก็จะคุณเอก็เป็นเพื่อน
อืม เอ
เดี๋ยวก็จะ
เพื่อน
เอเอ
ขึ้นหน้ามา
ผมนะฮะ
คือเดี๋ยวขึ้นหน้า
ตรงนี้นะคะคุณเอ
คุณเอเนี่ยก็คือจะแบบว่าเฮ้ยมันยาวไปหรือคุณตาก็เหมือนกันเล่า
เอง อ่าอ่า
ตาก็จะขึ้นหน้ามาตรงนี้
ยาวมากเลยไหมอ่ะมึงดูอะไรของมึง แต่ผมบอกเลยนะว่าคุณต้องแบบไปเรื่อยๆแล้วคุณจะเข้าใจแล้วโหเฮ้ย ทำไมเรื่องนี้ถึงชนะเอมมี่อวอร์ด
อ๋อ
ทุกปี ทุกปีนักแสดงนำจากคนที่แบบ แบบมาดังตอนช่วงมีอายุอ่ะมาดังตอนแก่เป็นนักแสดงมาทั้งชีวิตนะ
อืม อืม
อืม
แต่พอเรื่องเนี้ยดังเลย
อืม
อืม
ทีเดียว นะฮะ เออเขาชื่ออะไรนะไบรอัน รู้ไหมครับ
ไม่รู้
ไบรอันสักอย่างหนึ่งนะฮะผู้ชมน่าจะทราบนะฮะแต่ว่าในนักแสดงนะฮะแล้วก็แล้วก็จะมีตัวรองที่แบบโอ้โหสุดๆนะฮะแล้วก็พอคุณดู Breaking Bad จบนะฮะคุณก็ไปดูต่อมันจะมีต่อต่อหนังต่อนิดนึงชื่อ
เอลคามิโม
El Camino นะฮะซึ่ง ผมไม่รู้จะบรรยายไงฮะ Breaking Bad Breaking Bad มันเป็นแบบก็เรื่องย่อก็คือง่ายๆอ่ะผมก็บอกไปแล้วไงคนดีคนหนึ่งแล้วคุณดีแตกได้ยังไงทำไมคุณถึงดีแตกแล้วพอคุณดีแตกมาเสร็จปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมันคืออะไรบ้าง
อ่า
สิ่งที่คุณต้องแลกมา ใช่ไหมด้วยเหตุผลตอนแรกคือเอาง่ายๆอ่ะ คนมันจะพูดอะไรก็ได้ไงนึกออกไหมในระหว่างระหว่างแบบคุณกำลังจะดีแตกอ่ะคุณมีเหตุผลที่คุณจะดีแตกอ่ะ
อืม
แต่สุดท้ายพอคุณไปถึงจุดที่คุณอยากจะมาถึงแล้วอ่ะทำไมคุณถึงไปต่อทำไมมันถึง
อืม
เกิดอะไรขึ้นแล้วเรื่องนี้มันเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า วิธีการคิดพลิกแพลง จากคนที่จนมุมอ่ะ พลิกกลับมาชนะได้ยังไงเพราะว่านี่แม่งเจ๋งมากเรื่องเนี้ย Breaking Bad นี่คือ สุดยอดในใจของผมเลยนะฮะเรื่องหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็มีฉาย Netflix นะฮะก็ดูได้เลยนะครับเน็ตใน Netflix ก็มีนะฮะแล้วก็ โอ้โห ดีฮะเรื่องนี้ดีจริงๆดูนะฮะ
อืม
อ่ะโอเคมี Breaking Bad มีอะไรเติมไหม
ไม่มีอะครับ
ไม่มีเลยเหรอคนเดียวเลยเหรอ
<laughs> ไม่คือต้องต้องบอกว่าคือ คือหนังเอาตรงหนังมันดีนะ Breaking Bad เพราะว่าแบบ
เออ
อย่างที่ไม้เล่าคือมันเป็นคนคนดีคนหนึ่งแล้วอยู่ดีวันหนึ่งมันมาไม่ดีได้ยังไงอ่ะมันมีมันมี story อ่ะ
อืมอืม
แล้วเนื้อเรื่องมันทำให้แบบแม่งชวนแบบไม่น่าเบื่อแม่งมัน
อืม
อืม
แล้วคือโหจะบอกว่าแบบ
คือจะว่าจะดราม่าก็ดราม่าจะว่าแอคชั่นแม่งก็มีเออ
เออ จะบอกว่าแบบ ช็อต boss fight เรียก boss fight แล้วกัน
เอาบอสไฟ
โหคือแบบ เป็นอะไรที่คุณคาดไม่ถึงอ่ะ
อืม
คือคือสุดอะเรื่องเนี้ยบอกเลยเนาะ
อืมใช่ใช่
อืม
อ่ะโอเคทีนี้ก็อย่าลืมนะฮะ Breaking Bad นะฮะเป็นเป็นเรื่องแรกที่ผมนำเสนอเลยนะฮะใครมาถามผมก็จะเฮ้ยไมค์เรื่องไหนน่าดูวะผมจะพูดเรื่องนี้ก่อนเลย Breaking Bad เสมอนะฮะ ก็อ่ะทีนี้ก็มา Game of Thrones อันนี้ผมมั่นใจเลยว่าโหเป็นซีรีส์ที่ แฟนๆทั่วโลกชอบกันอยู่แล้วเนอะ
อืม
ซึ่งสำหรับผมเองเนี่ย Game of Thrones เนี่ยก็แบบ เหมือนกันนะฮะผมจะพูดกับทุกคนเลยว่าเฮ้ย ดูยัง Game of Thrones ดูยัง Game of Thrones ว่าแบบ
อื ม
มันเจ๋งจริงอะเนอะมันมันเจ๋งจริงแต่ว่าผมต้องยอมรับว่าตอนผมเนี่ยตอน
อืมอืม
Game of Thrones เนี่ยผมมาเริ่มดูตอนมันมีสี่ซีซั่นไปแล้วนะ
อืมอืม
ไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะ
อืม
อืม
แต่พอ คือมันมี feed มาตลอดอะนึกออกป่ะเราทำงานสายเนี้ยมันจะแบบ
อืม
มี feed มาตลอดอะเฮ้ยอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นอะไรเงี้ยตอนนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ ผมก็ไปซื้อแผ่นมาดูเลยครับทีนี้โอ้โห
อืม
ติดหนึบเลย
คือต้องบอกเลยว่าการเล่าเรื่องตั้งแต่ต้น
อืม
ความทรมานที่คนเขียนมันได้ทำเอาไว้กับเรา
อืมอืมอืม
อืม
ตั้งแต่ episode แรกยันสุดท้ายเนี่ย มัน satisfy ได้เติมเต็มมากๆแต่คือ
อืมอืม
แอป Game of Thrones มันเป็นสิ่งที่คุณขย้ำเรามาตั้งแต่ต้นน่ะคุณบีบเราคุณ
อืม
อืมอืม
ทำให้เราเจ็บมาตลอดเวลา
อืมอืม
พอกูรักใครมึงก็ทำร้ายเขา
ทำไรก็ทำให้เขาทำให้เขาตาย
เออ แบบมันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆเรื่องเนี้ยคือแบบ คุณเอาง่ายๆนะจะเจอกันไม่ได้เจอสักทีอย่างเงี้ยมันทรมานไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหมคุณเดินข้ามไปคุณเจอกันแล้วแต่คุณไม่เจอกันอ่ะเออหรือแบบ
เจอไม่เจอกัน
เรารู้สึกว่าเฮ้ยช็อตนี้ไม่ต้องอย่างนี้แล้วที่ไหนได้พลิกโหคือเรื่องนี้
อืม
Game of Thrones เนี่ยมันมันเหมือนกับเป็นแบบ มันเป็นการแย่งชิงบัลลังก์อะนะจริงๆแล้วแต่ว่าจริงๆมันมีความลึกกว่านั้นอีกโหแบบ
อืม อืม
มันแฝงทั้งเรื่อง
คือถ้าคนที่อ่านนิยายจะจะรู้เลยมันมันมีก่อนตั้งแต่
เออผมว่า
The Mad King มีโอ้โห
ใช่ผมว่ามันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องประมาณแบบ มันเป็นเรื่องมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยนะที่พูดถึงความจริงอ่ะ
อืม
อืม
มันไม่มีหรอกพระเอกที่แบบโหแม่งมึงแม่งเทพเจ้าตลอดเวลา
อืม
อืม
ทุกคนมีสิทธิ์ตายได้หมด
อ่าใช่
คุณเดินเกมพลาดเมื่อไหร่ปุ๊บคุณตายได้ทั้งนั้น
อืม
อืม
แล้วก็พูดถึงเรื่องจริงๆมีเรื่อง politics เยอะนะ
อ๋อใช่
อำนาจพลังอำนาจ
อืม
ใช
อะไรเงี้ย
่
เหมือนตอนที่เซอร์ซีพูดครั้งหนึ่งอะ พูดกับ Little Finger รู้ป่ะจำได้ป่ะ
จำไม่ได้ละ
คือ Little Finger เนี่ยพูดประมาณว่าแบบ information is power อะไรเงี้ยถ้าผิดก็บอกนะครับผมอาจจะจำผิดแต่พูดประมาณว่า information หรือแบบ
ข้อมูล
ข้อมูลเนี่ยคือ power เซอร์ซีก็นี่เลย บอกทหาร จับ จะให้ให้ล้อมจับปาดคอฟึบหยุดในทหารทำหมดเลยอย่างเงี้ย แล้วก็บอกให้ปล่อย
อืม
แล้วเซอร์ซี่ก็บอก Little Finger ว่า
power
power is power อำนาจคืออำนาจครับ
อ๋อจำได้แล้วจากฉากนั้นอืม
ก็คืออำนาจก็คืออำนาจไม่ไม่มีอะไรมากมายเลย
อืม
ไม่ใช่ knowledge คือกูมีอำนาจคือกูมีอำนาจกูมีกองกำลังทุกอย่าง
อืม อืม
อืม
คือจบ เป็นเป็นอะไรที่มันพลิกแพลงตลอดเวลาฉะนั้นเรื่อง
อืม อืม
ถึงแม้ว่าบางคนจะบอกว่าตอนจบไม่ค่อยสวยงามนะแต่ผมก็ยังมองว่ามันก็แบบโอเคแหละ
อืม
แต่มันปูเรื่องมาได้โหดีมากโหไปหลายตั้งหลายปี
มันปูเรื่องสุดๆแล้วนะคือผมว่าตอนจบมันแบบ สำหรับผมมันก็โอเคแล้วอะมัน มันมันไม่สามารถผมคิดว่ามันไม่สามารถก้าวไปได้ไกลมากกว่านี้แล้ว
อืม
อืม
เออซึ่งถ้าเรามองในมุมของโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ยเขาทำมาเกือบละแปดปีใช่ไหม
อืม โหเยอะมาก
อืม
เออตั้งแต่ซันซ่าอาญาตัวเล็กๆเออตั้งแต่เล็กๆเอ้ยไม่ใช่
มหาลัยอะตั้งตั้งแต่เราเรียนมหาลัยมั้งน่ะถ้าจำไม่ผิดอะ ถึงมหาลัยปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งแต่เราเริ่มทำธุรกิจแรก
ก็คือจบมหาลัยมาใหม่
ๆเออใช่คือมันแบบ
จบมหาลัยใหม่ๆเออ
ผมว่ามันคือสุดแล้วอะมันคือสุดแล้วอะ
อืม
ๆอืม
อืมก็รอดู prequel นะฮะเพราะมีข่าวว่า เอช บี โอ กำลังสร้างเรื่องราวก่อนหน้า
ก่อนหน้า
ก่อนหน้าที่จะเกิด Game of Thrones เนาะอะไรเงี้ยเออฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้ทุกๆท่านดูกันเพราะว่า
อืม
Breaking Bad Game of Thrones เนี่ยผมว่า ชีวิตเนี่ยต้องดูต้องดู
อืม
อืม
เหมือนกับสมัยก่อนที่มีรุ่นพี่ชอบมาบอกผมว่าเฮ้ย เฮ้ย จะเป็นลูกผู้ชายต้องดู Godfather ผมก็จำ เหมือนกันนะ <laughs> ผมบอกเหมือนกันว่าเนี่ยมันต้องดูสองเรื่องนี้จริงๆเพราะมันแบบ มันมีหลายๆอย่างมันสอนเราเยอะด้วยเนาะ
อืมอืม
อืม
ก็ลองดูกันนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้นะฮะกับสองเรื่องในดวงใจของกระผมเองนะครับผมกับ Breaking Bad นะฮะชื่อไทยคือ
อะไรอะหักเลวเหรอ Breaking Bad หักเลวหักดิบนี้ป่ะ
เออ เออดีแตกนะเอ
ดีแตกอ๋อดีแตกอะไรเงี้ยอ๋อ Breaking Bad
อ แล้ว ก็กับ Game of Thrones นะฮะชื่อไทย
ศึกบัลลังก์ศึกบัลลังก์เลือดนะ
นี่ เออศึกบาลานเลือดนะฮะทีนี้มาคุณ
ศึกบัลลังก์เลือด
เอ็น เอ็น นะครับคุณ เอ็น เอ็น คือเรื่องอะไร
อ่ามีทั้งหมดสองเรื่องนะคะก็คือ Lost in Space กับ Gossip Girl
อ่า Lost in Space นี่ชื่อไทยอะไรครับก๊อฟ
อืม
ลงไปในอวกาศ
<laughs>
เดี๋ยวมาพูดถึง
แล้ว Gossip Girl อ่ะ
อ่ะ
อีขี้เมา
<laughs>
โอเค งั้นเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องแรกก่อน
อ่ะ อ่าเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เอาเรื่องเรื่อง Lost in Space ก่อน
อ่า Lost in Space Lost in Space
Lost in Space ก็จะเป็นแบบเอ่อซีรีส์แนวไซไฟนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือมันเป็นซีรีส์รีเมคแหละ
อืม
ก็คือที่
อ่า
Netflix อะเอามาสร้างใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนี้มีทั้งหมดสองซีซั่นแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นหนังเกี่ยวกับครอบครัวก็คือ
อืม The Robinson อ่ะ
อ่าครอบครัวโรบินสันก็คือเป็นครอบครัวที่
ที่เซ็นทรัลซื้อไปแล้ว
ไม่ใช
อืม
อ๋อ
่ ก็คือครอบครัวเนี้ยค่ะเป็นครอบครัวที่ถูกรับเลือกอ่าก็คือโลกอะอยู่ไม่ได้ละครอบครัวเนี้ยก็คือถูกรับเลือกให้ย้ายไปอยู่ดาวดาวเคราะห์ที่มนุษย์คิดว่าโอเคมันอยู่ได้
อืม
อืม
โดยจะต้องนั่งยานลำหนึ่งไป
อืม
แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ว่ายานลำเนี้ยมันมีปัญหาขึ้นมา
อืม
อืม
ทำให้อ่อครอบครัวเนี้ยตกไปอยู่ที่ดาวเคราะห์แห่งหนึ่ง
อืม
อืม
ซึ่งมันเป็นจุดเกิดเหตุ จุดเกิดเหตุก็คือว่าตัวละครหลักในเรื่องนะคะก็คือน้องวิล
อืม
ซึ่งเป็นเด็กตัวเล็กๆถ้าพี่ใหม่จำได้
น้องวิล วิลโรบินสัน
วิลโรบินสันใช
อ๋อโอ่เคโอเค
ก็คือเด็กคนนี้ค่ะก็คือเป็นตัวเกิดเหตุเลยเหมือนเป็นตัวก่อกวนในเรื่องเพราะว่าจะชอบไปเจอปัญหาเจออะไรต่างๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วเขาก็ไปเจอหุ่นยนต์
อืม
หุ่นยนต์ที่มาช่วยเขาในดาวเคราะห์นั้น
อืม
อืม
อืมแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับมิตรภาพเกี่ยวกับครอบครัวนี้เกี่ยวกับหุ่นยนต์แล้วก็มีความแบบเหมือนกับว่าหุ่นยนต์ก็มาช่วยแต่เราก็ไม่รู้ว่าหุ่นยนต์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นของเอเลี่ยนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเงี้ยมันก็ทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นมา
อืม อืม
อืมประมาณนี้
นี่คือซีรีส์ในใจของคุณ
ใช
อืม
ทำไมมันถึงอยู่อยู่ในใจของคุณนะ
่ อ่าที่มันอยู่ในใจเพราะว่ามันแบบ คือดูแล้วมันรู้สึกแบบลุ้นไปตามก็คือถึงแม้ว่าเรื่องราวอ่ะฟังดูแล้วมันเหมือนอาจจะไม่มีอะไร
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีเหมือนกับเรื่องราวให้เราลุ้นตลอดเวลา ว่าเหมือนบางทีก็มีเอเลี่ยนมาบุกหรือว่าดาวเอ่อยานมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้แบบเราต้องลุ้นแล้วก็มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับมิตรภาพเกี่ยวกับเด็กกับหุ่นยนต์อ่ะ
อืม
ซึ่งมันน่ารัก
อ๋อคือชอบเอาง่ายๆว่าเรื่องเนี้ยคุณกำลังจะเชิญชวนคนว่าจะไปดูมิตรภาพระหว่างเด็กกับหุ่นยนต์
คือมันเป็นเรื่องที่ดูแล้วมันอบอุ่นหัวใจในบาง
อิ่มเอิบใจ
เออในในบางตอนน่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ก็คือมันทำให้เราร้องไห้ได้อะแต่ไม่อยากจะบอกว่ามันเป็นตอนไหน
เฮ้ย อ๋อ
คืออยากจะบอกว่ามันแบบ อาจจะดูคร่าวๆแล้วมันเหมือนไม่น่าสนใจแต่ว่าให้ลองเข้าไปดูอะจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ มันมีช็อตที่เรารู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจ
อ
มันเป็นเรื่องมิตรภาพเล็กๆระหว่างเด็กตัวเล็กๆกับหุ่นยนต์
ืม อ๋อ
อืม
ก็คือเรื่องนี้อยู่ในใจคุณเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเรื่อ่งเนี้ยมันดูแล้วมันอิ่ม
อืม ใช
อิ่มเอม
เอบหัวใจใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออกับหนังที่ชื่อไทยว่า
หลงไปในอวกาศ
<laughs>
ประมาณนั้น ก็แนะนำระหว่างแบบว่า
อิ่มเอมตรงไหนวะลงไปในอวกาศ อ่าอ่าโอเค อันนี้โอเคแล้วนะเรื่องนี้จบนะเรื่อง
อ่าอีกเรื่อง
เอ่อ
นี้อ่ะไปดูกันนะฮะ
หนึ่งเรื่อง
Lost in Space นะฮะหนังในดวงใจเรื่องแรกของคุณเอ็นเอ็นนะครับกับชื่อไทยที่เรียกว่าหลงไปในอวกาศนะครับผมโอเค
อืม
อ่ะทีนี้เรื่องที่สองเรื่องที่สอง
เรื่องที่สองก็เรื่อง Gossip Girl
นะทำไมต้องเป็น Gossip Girl
อืม เอ่อทำไมมันก็คือ Gossip Girl มันเป็นหนังเป็นซีรีส์เรื่องแรกๆเลยอะตั้งแต่แบบที่ดูตอนสมัยเด็กๆแล้วก็แบบดูแล้วก็รู้สึกชอบ
อืม คือเอาง่ายๆมันเป็นซีรีส์แบบเริ่มหัดแรดใช่ไหม
อืม
เริ่มหัดแรดนะฮะซีรีส์เรื่องเนี้ยเอออ่ะต่อต่อ
อ่าเอาง่ายๆก็เรื่องราวของ Gossip Girl ค่ะก็จะเป็นเรื่องราวแบบเปิดเรื่องขึ้นมาเลยก็จะเป็นเสียงผู้หญิงที่เป็นบล็อกเกอร์ของเอ่อบล็อก Gossip Girl
อื
ซึ่งจะเป็นแบบนำเรื่องขึ้นมานะคะเรื่องราวมันก็จะเป็นเกี่ยวกับวัยรุ่นในนิวยอร์กที่เป็นแบบไฮโซอ่ะ
ม อืม เอ้
อ่าแล้วก็จะแบบเรื่องราวมันก็จะเกี่ยวกับแบบใน
ย
high school อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเกี่ยวกับมิตรภาพเพื่อนเป็นแฟนกันแล้วก็มีความอิจฉาริษยากันอะไร
อืม
อ๋อก็คือแบบใครรักใครใครกิ๊กใครใค่รฟึบฟับใคร
อย่างเงี้ย ใช มันก็จะอาจจะมีแบบคนนั้นกลายเป็นแฟนคนนี้คนนี้เป็นแฟนคนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องของแฟชั่น
อื ม เออ
อ่าที่ชอบก็คือเป็นเรื่องแฟชั่นก็คือจะมีแบบผู้หญิงแต่งตัวสวยแล้วก็เป็นเกี่ยวกับในนิวยอร์กบรรยากาศอะไรอย่าง
อืม
อืมอืมอืม
เงี้ยค่ะก็มีความไฮโซอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบเป็นพิเศษเพราะว่าดูบรรยากาศแล้วก็ดูเรื่องราวด้วย
อืม อืมก็คือเรื่องนี้นี่เป็นซีรีส์แจ้งเกิดของใครนะคุณก๊อฟ
อืม เบรกไลฟ์ลี่
อ๋อเบฟไลฟ์ลีคือแจ้งเกิดเรื่องนี้เลยเนาะ
อืม
ใช่
อืม
เรื่องเนี้ยผมจำได้ว่ามันมีที่ผมชอบเลยนะไอคนที่เป็นเจ้าของโรงแรมอะ
อืม
ชื่ออะไรเอออ่ะไม่รู้อ่ะไอคนเนี้ยที่เป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ยนะ
อืม
เสียงแม่งหล่อมาก จริงๆเคยดูเนี่ยแค่เนี่ยตอนตอนเนี้ยเสียงมันหล่อมากนะเสียงมันแบบสำเนียงแบบอเมริกันอังกฤษนิดนึงอ่ะเสียงแบบ
อืม
you have to come to see me tomorrow อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
บอกป่ะเอออะไรประมาณ
อืม
แต่
เนี้ย
แต่จำได้ซีรีส์เนี่ยยุคนั้นเนี่ยทำเอาผู้หญิงแบบเวลาส่ง message หากันนะจะจะชอบมีคำลงท้าย เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ
เฮ้ย
เหมือนในซีรีส์มันเอาในในใน
ทำไมอ่ะ
ก็ในซีรีส์ตอนท้ายเรื่องไง
ในซีรีส์ไงมันจะเอ็กซ์ โอเอ็กซ์ โอไง
แล้วมันต้อง เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ
ก็ kiss hug มันมาจาก kiss hug kiss hug
เฮ้ย
เออ
X
เอ็กซ์ โอเอ็กซ์โอ
เอ็กซ์ โอเอ็กซ์โอ
Kick Kiss
kiss kiss ก็คือ X O คือ
X
เออ
hug
แล้วทำไม X ต้องเป็น Kiss O ต้องเป็นหักอ่ะ
ก็
ก็มันเป็นเหมือน
มันปากไง kiss ไง hug ก็
เออ
O hug ไง
อ๋อ
อืมมันเป็นเหมือนแบบสมัยก่อน text กันในโซเชียลอย่างเงี้ย
เออเทคการเอ็กซ์
อ่
โอเอ็กซ์
มันก็จะเป็น text
โอ เอ็กซ์ โอเอ็กซ์
อื
โอผู้หญิงแม่ง
ม
า
เนี่ย เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ กันตลอดเลยบอกเลยมึงอยากกินเหล้า เอ็กซ์ โอ อ่ะ
X O X X O X O
เออ
อ่านะฮะนั่นก็
อืม
Gossip Girl ใช่ไหมเออก็ดีนะฮะเรื่อง Gossip Girl เนี่ยก็ ลองดูแล้วกันเนอะนะเชิญชวนคนดู Gossip Girl ดิ
ก็เป็นซีรีส์ที่ดวงใจนะคะก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบผู้หญิงอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะชอบเพราะมันก็ดูเพลินๆ
เอ๊ะทุกวันนี้ดูดูได้ในไหนครับ Gossip Girl
Netflix
อ๋อใน Netflix นะฮะ
ก็มีทั้งหมดหกซีซั่น
อืม
โอ้โหดูกันให้ตายไปเลย
อืมคือเรื่องราวอืมเรื่องราวมันก็แบบน่าสนใจกับมิตรภาพเพื่อนนั่นแหละแล้วก็ มีแบบความอยากรู้นิดนึงว่าใครคือ Gossip Girl
ใครแข่ง Gossip Girl
เฮ้ย
มันทำให้เราอยากติดตามไปจนถึงซีซั่นสุดท้าย
แล้วใครอ่ะใครอ่ะ
ก็ต้องติดตาม
ก็ต้องดู
จริงๆอ่ะไอคนที่เป็น Gossip Girl เนี่ย
กู
อ๋อ
กูรู้กูรู้ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดคือไม้ไม้โกบอมใช่ไหม
เป็นทุกอย่าง
เออไม่ใช่
เออ
ยังไงก็นั่นแหละแนวผู้หญิงถ้าเกิดว่าอยากดูดูเพลินๆอะไรเงี้ยก็ไปดูได้หกซีซั่นแล้ว
อ่ะ อืม อ่ะโอเค
ดูยาว
ได้ครับก็ คุณกุ๊ฟจะเป็นคนสุดท้ายนะฮะเรื่องอะไรบ้างครับคุณกุ๊ฟ
ก็จะมีเรื่อง Prison Break กับ Sons of Anarchy
ไอ้ Prison Break ชื่อไทยชื่ออะไร
แหกคุกไง
<laughs> แล้ว Sons of Anarchy อ่ะ
ลูกลูกอะไรลูกจากนรกเหรอไม่รู้ มันคืออนาคีมันอนาคีมันคือพยานมันคือมันคืออาณาเขตอ่ะ
อนาคี
มันก็คือแบบ อนาคีอะ
ก็ลูกของลูกของไออานาคีไง
อนาคีมันคืออาณาเขตไม่ใช่อาณาเขต
ไม่รู้ว่ะ
Sons of Anarchy เดี๋ยวเราเล่าเรื่องให้ฟัง
เออ โอเคอ่ะเรื่อง Prison Break ก่อนคุณก๊อฟทำไมถึงอยู่ในดวงใจของคุณ
ต้องต้องบอกก่อนว่าคือ Prison Break กับ Sons of Anarchy มันไม่ใช่หนังที่ว่าแบบโอ้โหจะได้รางวัลแบบหรือว่าแบบทุกคนทุกคนจะรู้จักหมดหรือว่าแบบหรือว่าแบบเป็นเขาแหละมันไม่ใช่เหมือนกับแบบหนังในดวงใจของใครหลายๆคนแต่ว่าคือหนังผมมันจะมี
อืม
story
เอ้
เออว่าความชอบส่วนตัวทำไมถึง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 ้ต้องถึงนี้อยู่ในดวงใจอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเล่าในเรื่องก็คือว่าก็คือ
ย เอ้ ยเอ ย เออเออ
Prison Break เนี่ยจะเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของ Michael Scofield ที่เป็นพระเอกเนี่ย
อืม
ทำตัวเองให้ติดคุกเพื่อเข้าไปช่วยของพี่ชายตัวเอง
อืม
ซึ่งพี่ชายเนี่ยถูกใส่ความว่าว่าฆ่าว่าฆ่าคนตาย ซึ่งในในเรื่องเนี่ยก็จะเห็นว่าพระเอกเนี่ยคือโคตรฉลาดคือแบบสักทุกอย่างอะไรไว้ในตัวคือสักแผนที่ไว้ในตัว
อืม อืม
ก็จะเห็นว่าแบบน็อตเบอร์นี้จะสักอยู่ตรงนี้ทางออกจะอยู่ตรงนี้คือทุกอย่างแผนที่คืออยู่ในตัวบนตัวเขาหมดอะไรอย่างเงี้ย
เชี่ย แต่จริงๆมันพระเอกมัน
คือเป็นอัจฉริยะ
มัน ดูชื่อดูนามสกุลไม่น่าจะไม่น่าจะชายานะ
ทำไมอะสกอร์ฟิล
ทำไมอ่ะ
ไมเคิล แต้มสนาม <laughs> ก็แล้วอ่ะ
พาม
เอออ่ะต่อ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 
อ่า นั่นแหละแล้วก็คือ เรื่องมันก็จะมีการแบบ จะมีอุปสรรคตลอดเวลาเหมือนกับว่าพอจะไปช่วยคนนี้อ่าก็โอเคก็ไปทำความรู้จักกับ
อืม
roommate
อืม
พอจะไปพอวางแผนมาได้ระดับหนึ่งเสือกต้องไปรับคนมาเพิ่มเข้ามาในในในกวนเพิ่มอีกเพื่อจะแหกคุกเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอุปสรรคตลอดเวลาหรือว่าแบบ
เออ อืม
คืออย่างเช่นว่า เออคือเตรียมตัวมาแล้วว่าจะแหกคุกเนี่ยน็อตต้องใช้เบอร์นี้แต่พอถึงเวลาจริงๆเอาน็อตไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบทางออกถูกปิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอุปสรรคตลอดเวลา
อืม อืม
แล้วความเทพของเรื่องนี้ที่มันทำให้แบบติดอยู่ในใจคุณก๊อฟเลยนี่เพราะอะไร
ส่วนตัวเลยนะ
เออ
ที่ story ที่ว่าชอบเลยนะคือส่วนตัวตอนเด็กๆอะต้องนอกเรื่องคือชอบชอบสักเจาะแต่เด็กมาก
เออ เฮ้ย
จริงๆคือแต่เด็กเนี่ยชอบซื้อหนังสือสักหนังสือเจาะมาอ่านอะไรเงี้ย
เฮ้ยอันนั้นเข้าขั้นโรคจิตแล้วนะ
พอตอน เอ้ยชอบคือชอบมาก
หรอ
พอตอนที่เรื่องนี้มาเนี่ยอายุประมาณพออยู่มหาลัยมั้ง
อ่
เออ
พอดูพระเอกเปิดเสื้อมาเท่มาก
า
แม่งสักทั้งตัว
เฮ้ย นี่คือเหตุผลที่คุณสั่งพวกนี้เลย
กูต้องไปสักบ้างอ่ะจริงๆมันคือแบบเออเลยคิดว่าต้องไปสักคือนี่คือนี่คือมันทำให้
เหรอ เฮ้ย เชี่ย
อ๋
รู้สึกว่าแบบพอเวลาแบบ
เออ
อ
พอดูเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยกูอยากสักอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นน่ะ
อืม
แล้วนี่เขาสักแผนที่แล้วคุณสักอะไร
สักการ์ตูนนะ
อ๋อ
<laughs> ที่ผมชอบการ์ตูนไงผมชอบการ์ตูนนะ
อ๋อ เออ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 
หลังก็โอสกูนั่นแหละครับ
โอเคก็ประมาณนี้
ใช่ก็ประมาณนี้
ก็เลยอยู่ในจิตใจของคุณ
คือในจิตใจว่าแบบพอนึกถึงแล้วแต่หนังถามว่าหนังดีไหมคือต้องบอกว่ามันเป็นยุคซีรีส์บุกเบิกเลยนะ
อืม อืม
ชูยุคนั้นเนี่ยซีรีส์เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องแรกๆเลย
อืม
ที่
อืม
ที่แบบว่า
ที่แบบคนติดมาก
เรื่องแรกๆที่คนแบบเคยพูดถึงแล้วติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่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 
อืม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 โหเรื่องนี้
อืม
จริงเรื่องนี้เนี่ยเรื่อง
Prison Break
Prison Break เนี่ย ผมก็ไม่ได้ดูตอนที่มันป๊อปป๊อปนะถูกไหมผมก็ดูตอนแบบ
อืม
ตอนที่มันเลิกดังแล้วอะตอนที่มันมีครบอะไร
อืม
มีครบแล้วอืม
เงี้ยคือคนมันพูดกันจนแบบ
ใช่
เออเว้ยดูก็ได้วะอะไรเงี้ยนึกออกปะก็เลยดูแล้วเออเฮ้ยแม่ง สุด
แต่คือพระเอกมันเทพมากคือมันแหกคุกนี้ไปติดอีกคุกนึงแหกออกมาได้อีก
สุด เออ
แต่ตอนหลังคือออกทะเลแล้วนะก็ก็เออแต่ว่าถามว่าสนุกไหมโคตร
อืม ตอนแรกนี่คืออะไรคุกในอเมริกาใช่ไหมหลังจากนั้นก็จะเป็นมีคุกในเม็กซิโก
ใน ใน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 แบบพวกแบบไอ้แบบอเมริกาใต้ประมาณนั้นนะพวกแบบเออโหดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออแบบเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆ คุกที่แบบไม่สามารถออกมาได้แต่พระเอกทำได้
ใช่ทำได้
เออ
นะ แต่ว่าสนุกสนุก
นะ อืม
นะครับแล้วก็
อีแต้มสนามนี่ก็แบบนะ
อะไรนะ
อีแต้มสนามไงสกอร์ฟิล
สกอร์ฟิล
เออ
นั่นแหละ
อ่าฮะก็ กับซีรีส์แรกของคุณก๊อฟใช่ไหม
ใช่ Prison Break
ก็ Prison Break ที่ทำให้ทุกวันนี้ก๊อฟเป็นแบบนี้นะฮะ
ใช่
<laughs> แต่ไม่ใช่ไม่เท่นะลายเซ็นคุณก๊อฟเอ้ยลายลายรอยสักคุณก๊อฟเนี่ยมันจะเป็นแบบ
ลายเซ็นลายเซ็น
เรื่อง old school เป็นแบบสไตล์
โอสกูโอสกูโอสกู
old school
อืม
ผมก็กะเหมือนกันนะจะไปสักเหมือนคุณเนี่ยแต่ว่า เสือผมคงไม่ขนาดเนี้ยผมคงจะสักน่ารักเล็กๆแค่นี้พอ
อืม
ไม่เอา
เท่
คุณเสือแฟน
เป็นสีสีด้วยอ่ะ
ติ๊ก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 
ผมมีนะแช็กกี้ชอบดูหนังแช็กกี้
อันนี้คือคนสักชักกี้ผมว่าโรคจิตแล้วอืมอ่ะโอเคงั้นเรื่องที่สองคุณก๊อฟเรื่องอะไรครับ
<laughs> เรื่อง Sons of Anarchy Sons of Anarchy อันนี้ก็มีมี story อีกก็คือ
Sons of Anarchy เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
คือคืออันเนี้ยมันเกี่ยวกับแก๊งฮาร์เลย์
เฮ้ย
ที่เมืองชาร์มิงนะฮะ
เลยทำให้คุณไปขี่มอไซค์
ผมขี่ผมเริ่มขี่ก่อนแล้วผมก็ไปดูแล้วผมก็เริ่มอินมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไม
เฮ้ย อ่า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 
ก็คือว่าเนี่ยมันคือเมืองแก๊งมอเตอร์ไซค์เนี่ยในเมืองเมืองหนึ่งซึ่งมันเริ่มจากเขาเริ่มค้าปืนก่อน
เออ
แต่พอในทีพีเนี่ยคนในแก๊งเนี่ยก็แบบหัวหน้าแก๊งเนี่ยก็เหมือนกับว่าต้องการจะขยับขยายธุรกิจเริ่มไปค้ายาไปในธุรกิจที่มันอันตรายมากขึ้น ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย
อืม
ก็พยายามหักกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วบวกกับว่าแม่ของพระเอกเนี่ย ก็แต่งงานใหม่กับหัวหน้าแก๊งคนนี้
อืม
อ่าพระเอกก็เลยได้ไปเป็นมือขวา อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พ่อพระเอกที่ตายไปเนี่ยพระเอกสืบไปสืบมาก็เพิ่งรู้ว่าตายแบบมีเงื่อนงำ
อืม เอ้ยเอ้
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ย
แล้วแม่ก็แบบโอ้โห คือต้องบอกว่าเป็นมือของคนบาปอะบาปจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รอ
คือมี story เยอะ
อืม ใช่หักกันไป
แล้วแล้วมันมัน inspire อะไรคุณที่แบบว่าให้ไปขี่มอไซค์อะไรเงี้ย
ก็เพราะส่วนเพราะตอนช่วงนั้นก็คือเริ่มเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
อ๋อ
เออแล้วพอในไฟในฝันฝันคือจะได้ฮาร์เลย์มากและในเนี่ยมันคือคือแก๊งฮาร์เลย์ก็พอดูก็คิดว่า
เฮ้ย เออ
กูต้องไป มีเสื้อกั๊กเป็นของตัวเองบ้าง
เฮ้ยอ่ะอันนี้ถ้าถ้ามีแบบแก๊งฮาร์เลย์เนี่ย เธอจะตั้งชื่อว่าอะไร Son of Goofy
Son of สลับบุย
โอเค
ผมรู้แล้วว่าคุณต้องหาเนี่ยผมรู้แล้ว อยากรู้ความหมายของคำนี้นะครับต้องถามไมค์นอกต้องถามไมค์นอกรอบ
โอเค งั้นอ่ะงั้นมีอะไรจะเชิญชวนอีกไหมอ่ะหรือว่าโอเคละสองเรื่องนี้คือ
โอเคแล้วสองเรื่องนี้แหละคือติดตามใช่ถ้าสมมุติว่าใครที่ชอบแนวแบบ
ตามนี้เลยใช่ไหม
แบบหักเหลี่ยมไล่ล่าอะไรเงี้ยก็ต้อง Prison Break ใครที่ชอบแนวแบบแก๊งแบบยิงกันอะไรเงี้ยก็คือ Sons of Anarchy
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
คือแต่คือเนื้อมันดีมากนะคือมันทำให้เห็นว่าแบบครอบครัวมันผูกพันแต่ว่าแบบ
อืม
คือคำสัญญาหรือว่าคำอะไรมันสำมันสำคัญมากอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยคำสัญญา อืมก็โอเคนะฮะสำหรับคุณก๊อฟเนี่ยดูก็คือเรื่องราวที่ผมว่าผมว่า อี พี นี้มันเป็น อี พี ที่โอเคนะคือเหมือนกับแบบว่าเราถามกันเร็วๆเลยว่าแบบเฮ้ย ถ้าซีรีส์ดวงใจเนี่ยคือเรื่องอะไร
อืม
ไม่ได้มา search มาอะไรกันนะคือแบบมันปิ๊งขึ้นมาในหัวเลยอะไรเงี้ยของผมก็เป็นแบบ Breaking Bad กับ Game of Thrones ก็เพราะผมรู้สึกมันเจ๋งจริงไงคุณเอ็นเอ็นก็รู้สึกว่าเนี่ย Lost in Space Gossip Girl คือมันแบบ define moment สัก moment หนึ่งถูกไหมในในชีวิตเขาของคุณก็น่ะ define moment เลยถูกป่ะ
ใช่ใช่เป็นจุดเริ่มต้นเลย
ก็ ทั้งหกเรื่องนี้นะฮะเราก็ลองฝากกันไปดูนะฮะไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากมายนะครับแต่ว่าผมมั่นใจว่าพวกซีรีส์ทั้งหมดที่เราบอกกันมาเนี่ย
อืม
ผมว่าพวกคุณคุ้มค่าแน่นอนเนาะใช่ไหมฮะสุดท้ายนี้นะฮะเราก็ขอ
เชิญชวน
กดละ อะไร
กดไลค์ subscribe
เออ กดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์กดทุกอย่างที่คุณกดได้นะฮะเพราะว่ามันฟรีนะฮะไม่เสียตังค์นะฮะกดได้นะครับผมแล้วก็ฝากช่อง
กดแชร์
เอ่อสิงห์หนังไว้ด้วยนะคะ
อ่า โอเคนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่า